แม่แนนแม่แนน
ว่าไงแอล ว่าไงคะน้องแอล
มีอะไรจะถามค่ะแม่แนนแพ้ท้องไหมคะช่วงนี้
ไม่แพ้เลยค่ะ
เออมีเรื่องจะเมาจะถามไปทำอะไรมาหน้าทำไมใสจังหน้าทำไมใสจังขนาดคนท้องแล้วเนี่ย
โอ้ยแม่มีเคล็ดลับ
มีอะไรคะ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เอ้าไปทำอะไรมาเนี่ย
หนูรู้แล้วทำไมแม่แนนหน้าใสจัง
ทำอะไรอ่ะ
แม่แนนบอกว่าใช้ผลไม้ล้างหน้าเป็นพวกแตงโมอะไรก็ได้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้างหน้าแล้วน่าจะใสใช่พี่เอ็มใช่พี่เอ็ม
อันเนี้ยนะ
ออกมาเลย นี่แหละหนูว่ามันจะเลิศมากเลิศมากเลิศมาก
โอ้ได้วิตามินมากเลยอ่ะ
สดชื่นไหมหนูว่านี่แหละเคล็ดลับของแม่แนน
มือพี่หน้าใสมากเลย
เออเออเออเอาอีกต้องมีต้องขอต้องมามาได้แตงกวาเนี่ยต้องถูเข้าไป
วิตามินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
หนูว่าอีกเลยแล้วกันเนาะ หนูว่าตรงนี้มันน่าจะใสนะพี่เอ็ม
โอเคเลย
เออเนี่ยต้องบีบน้ำเนี่ยมันมีน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดทำอะไรกัน
เอาก็ไม่ได้บอกว่าให้ใช้ผลไม้ล้างหน้าเนี่ยแตงโมแช่เย็นฉ่ำหน้าต้องใสมากแน่ๆเลย
ไม่ใช่
มันคือเลิศมาก ได้วิตามินมากเลยอะ
ไม่ใช่ เนี่ยเคล็ดลับของฉัน
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่
ขอโทษค่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เคล็ดลับแม่แนน โอ้โหฟอง
พี่เอ็มล้างหน้าเสร็จยังเป็นยังไงบ้าง
หน้าพี่นุ่มมากเลยแอล
มันจะไม่นุ่มได้ยังไงล่ะพี่เอ็ม มันคือเรนู Advanced Cleansing นะคะ มี สาม อย่างในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นล้าง บำรุง ฟื้นฟู ล้างสารสกัดจากมะพร้าวน้ำตาล ส่วนบำรุงนะคะ จะมาจากว่านหางจระเข้เปลือกแตงโม สารสกัดเบอร์รี่และส้ม ฟื้นฟูนะคะ เกิดจากการที่เอาสารสกัดมารวมกัน ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมทำได้ยังไง ทั้งบำรุง ทั้งฟื้นฟู ทั้ง cleansing สามารถทำได้ไง สารสกัดหลักๆของพวกเรานะคะ จะทำมาจากธรรมชาติ ไม่ทำลายหน้านะคะ แต่ผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้เซลล์ผิวใหม่เกิดขึ้นมา มันก็จะบำรุงล้ำลึกด้วยว่านหางจระเข้และ mixed berry เป็นที่เดียวเป็นเจ้าแรกแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ cleansing ของเรานะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ เป็นดูดูจากเนื้อนะคะ บีบโฟมใช่ไหมคะ แล้วก็มาถูบนทิชชู่เปียกค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการขจัดคราบ cleansing ช่วยในเรื่องล้างเรื่อง makeup แบบเรามีแค่หลอดเดียวเราไม่ต้องแบบไปซื้อ cleansing ไปซื้อยาบำรุง ไปซื้อครีมบำรุงเนี่ย ก็คือมีมีในหนึ่งเดียวเลยนะคะ ก็คือเทใส่ปุ๊บแล้วก็ถูแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาดลงที่หน้าได้เลย เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าออกออกหมดจดออกเกลี้ยงแบบเยอะมากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะอันตรายหรือเปล่าหรือว่าจะระคายเคืองผิวหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเราได้ FEMA Test นะคะ จากอเมริกาเป็น ห้า ดาว เจ้าแรกในไทยแล้วก็เจ้าเดียวแน่นอนค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่